นักเรียนที่เข้ารับวุฒิบัตรประจำปีการศึกษา 2562 มีจำนวนทั้งสิ้น 169 คน มีรายชื่อดังต่อไปนี้ เด็กหญิงชัญนุช สุรชลภูมิ เด็กชายชลพัฒน์แสนนาที เด็กหญิงบุญญาพรพลชุมแสง เด็กหญิงจิดาภาพงกุดตุ้ม เด็กชายสุพนัชโชติกร เด็กชายณัฐสิทธิ์พัฒนารังคะ เด็กหญิงชลพัฒน์สอนเกตฉาย เด็กชายชโลธรติ่งแตง เด็กหญิงอริยาท่ำแก้ว เด็กชายธนพัฒน์บุญหวด เด็กหญิงมุทิตาจันกรม เด็กหญิงกัญญพัฒน์ศรีสุข เด็กหญิงณภัสสรวงศรีชา เด็กชายพีมพลดีนุช เด็กชายทิติธานเจริญวรกิจ เด็กหญิงนิสาชนแสนโคตร